สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เกิดอะไรขึ้น ได๋ปฏิเสธรับเงินบริจาค หนึ่ง ล้านจากดีเจภูมิ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลักพันทุกวัน ในขณะที่ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชาชนเหล่าดาราคนดัง ต่างเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือ ไดไดอาน่า ผู้ตั้งเพจเราต้องรอด เป็นกระบอกเสียงในการรวบรวมรายชื่อ จัดหาเตียงและโรงพยาบาลที่รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ล่าสุด เธอปฏิเสธรับเงินบริจาคจากดีเจภูมิ จำนวน หนึ่ง ล้านบาท เพราะเธอบอกว่ากลัวเกิดดราม่า โดยดีเจภูมิก็ได้เผยว่า เมียผมเก็บ เป็นคนสุดยอดมากครับ ช่วยเหลือสังคมเยอะมาก ล่าสุดขอโอนตังไปช่วยก็ไม่เอา ตอนแรกนึกว่าแค่แกล้งบ้าในทีวี ที่ไหนได้บ้าจริง ตังไม่เอา